นี่ก็เสื้อเกลือเสื้อแป้งโน่เสื้อปลาแดะเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง จะน้อยจังเอาผักซื้อสิปรุงแล้วก็สาวคำก็สิเอาผักนี่ซื้อเนาะพี่น้อง สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องคำสาวผู้ไทยมื้อนี้สาวคำกะอั่นบ่ได้ไปสิเลยเนาะพี่น้องอยู่เฮิรนก็เลยอั่น อันสิมาแกงดูไม้เนาะพี่น้องอากาศก็หนาวหนาวพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกลิ้นนะฮะนะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยสิมาแกงหน่อไม้กินตอนเที่ยงๆเนาะพี่น้องตอนนี้ก็กำลังต้มหน่อไม้อยู่เนาะพี่น้องหม้อกำลังฟดหั้นนะพี่น้อง เอาหน่อไม้ก่อนหน่อไม้ในเฮือนนี่แหละเนาะพี่น้องก่อนหน่อไม้เลี้ยงน้องเนาะ อันนี้ก็แม่นสิแกงหน่อไม้เลี้ยงน้องพี่น้อง จุไฟเสียอยู่พี่น้องเอ้ย หม้อกำลังฟดเนาะ ฝนก็ตกลิ้นพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ มืดครึ้มอยู่อากาศก็ได้ มื้อนี้ก็บดเนาะพี่น้องเพราะว่าฝนหากตกหญ้าเด้มืดมืดพี่น้องเอ้ย นั่นน่ะ กับลมพร้อมพี่น้องลมแห้งๆได้ ตอนนี้สาวคำก็กำลังสิไปเก็บอัน เก็บผักมาเสิร์ฟแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องไปหาเบิ่งผักมาโบมหั่นแหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็กำลังสิย่างกำลังเก็บเอายอดมาโบมเนาะพี่น้อง ดอกมาโบม ไปเสิร์ฟแกงหน่อไม้อันนี้ก็แม่นยอดมาโบมเนาะพี่น้อง มันมีเยอะงามปะเลยพี่น้องเอ้ย มันแก่ สองมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยฝนตกอยู่บ้านสาวคำ ทั้งฝนตกทั้งลมพร้อมหั้นนะพี่น้อง หนาวหนาว อันนี้ก็ยอดมะอื้อเนาะพี่น้อง ยอดมะอื้อกะปุหึงแล้วนะพี่น้อง มันก็เยอะสุดยอดแล้วเนาะ อันนี้ก็แม่นผักที่ว่าสาวคำเก็บไว้ซื้อแกงหลูไม้เนาะพี่น้อง มีผักอันมะโป้มเนาะพี่น้อง และก็ อันนี้แม่นผักมะอื้อเนาะพี่น้อง และก็อันนี้ก็ผัก ผักเน่าเนาะพี่น้องผักเน่าหรือว่า คนไทยเขาเอิ้นว่าสะอมเนาะ สะอมเนาะ บ้านสาวคำเอิ้นว่าผักเน่าผักค้าเนาะพี่น้องเอ๊ะ ที่เป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยพี่น้อง ผักกิมซื้อแกงเนาะพี่น้อง นี่กำลังยานางเรียบร้อยเนาะพี่น้อง นี่ก็แม่นเบอร์ยานางเนาะ ตอนนี้สคำก็กำลังสิตำยานางเนาะพี่น้องตำซื้อแกงลูกไม้เนาะ ตอนนี้สาวคำก็ตำข้าวเบอร์แล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องก็สิเอาไปซื้ออันหม้อหน่อไม้เลยเนาะพี่น้องเพราะว่าหน่อไม้ก็จืดแล้วนะพี่น้องสาวคำก็ซื้อน้ำเสียนแกงแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ได้ เอาข้าวเบอร์ไปซื้อเลยเนาะ อันนี้พี่น้อง ตักข้าวเบอร์เซอร์เลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เซอร์น้ำยานางเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เคี้ยวเขียวพี่น้องก็เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บนี่พี่น้อง ตอนนี้ก็สิไปเอาเกลือเอาแป้งโน่มาเซอร์เลยเนาะพี่น้องตอนนี้ อันนี้ก็แม่นแป้งโน่เนาะพี่น้องตอนนี้สาวคำก็สิเอาแป้งโน่เซอร์เลยเนาะเพราะว่าอันเฮาเอาอันน้ำยานางเซอร์เลยเด้เนาะกับอัน กับข้าวเบอร์นะพี่น้องก็สิเอาแป้งโน่เซอร์ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ต่อมาก็เอาเกลือเซอร์เนาะพี่น้อง อันนี้แม่นกระปุกเกลือเนาะพี่น้อง เกลือก็เป็นก้อนแน่ อันนี้ก็หลังจากเสิร์ฟแป้งโน่แล้วสาวคำก็สิเอาเกลือเสิร์ฟเนาะพี่น้อง เสิร์ฟประมาณนี้เนาะกับเกลือเนาะเพราะว่ายัน ปลาแดะเค็มเด้พี่น้องเอาเอาอีกก็ได้ ปลาแดะมันเค็มนะพี่น้อง ก็เลยเสิร์ฟเกลือบ่หลายเนาะ ประมาณนี้เนาะตอนนี้ก็คือสิปรุงแล้วเนาะพี่น้องสาวคำก็สิเอาผักเสิร์ฟเลยเนาะ เอาผักเน่าเอาผัก อันมาโบกเสิร์ฟเนาะพี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่บ่พี่น้อง เขียวเขียวพี่น้องไอ้น้ำยานางกะเขียวเขียวคักแท้ได้ ฉันสึกมอความเนาะพี่น้อง ให้มันฟดจังหน่อยจังปรุงเนาะพี่น้อง รับตอนนี้แกงหน่อไม้ก็สุกเรียบร้อยเนาะพี่น้องเป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง ตอนนี้แกงหน่อไม้ก็สุกเรียบร้อยเนาะพี่น้องเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย